หล่อมากหน้าตาดีไม่แพ้พี่ เปิดหน้าน้องชายโต๋ศักดิ์สิทธิ์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องมากความสามารถที่ใครหลายคนต่างก็ชื่นชอบเขาเป็นอย่างมากสำหรับโต๋ศักดิ์สิทธิ์ โดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมชมหน้าน้องชายของโตจะเป็นอย่างไร เราตามไปชมกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนุ่มมากความสามารถสำหรับเต๋พันศักดิ์ที่ได้เดินตามรอยพี่ชาย โตศักดิ์สิทธิ์ในการเป็นศิลปิน โดยได้ออกซิงเกิลแรกก้าวสู่การเป็นศิลปินใหม่เต็มตัว พร้อมปล่อยเพลงแรกรักตรงไหน All of You เพลงรักที่เรียบง่าย บอกรักด้วยเรื่องจริงจากทุกสิ่งที่เป็นเธอ เพราะเธอคือทุกสิ่ง เป็นแนวเพลงอะคูสติกป๊อป ผ่านเมโลดี้ที่เรียบง่ายด้วยเสียงร้องนุ่มๆของเต๋ที่สื่อสารออกมาอย่างจริงใจ ทำให้เพลงนี้เป็นเพลงรักโดยสมบูรณ์แบบ และพร้อมมอบให้กับทุกคนที่มีคนพิเศษ ทั้งอย่างที่เคยร่วมงานกับพี่ชายอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวแห่งเสียงดนตรีจริงๆค่ะ